ดีใจมากนะครับก็เพลงกุหลาบได้เป็น
ครับ
viral song นะครับเข้าชิงไวรัลสาขาไวรัลนะครับ
อืม ครับ
ก็ขอบคุณน้องก้านตองด้วยน้องสรันด้วยอาจารย์แบงค์ด้วยนะครับ ทีมงานกุหลาบทุกคนเลยที่ทำให้เพลงนี้กลายเป็นไวรัลใน TikTok ครับผม
ไวรัล เป็นกระแสนิยมมากเลยเนอะสำหรับเพลงกุหลาบพี่ก๊อฟ
ใช่ครับแล้วก็เป็นน่าจะเรียกได้ว่าเป็นอีกเพลง ที่ภูมิใจมากในชีวิตการทำงานของตัวเองเลย
ครับ อืมอย่างคอนเทนต์ในปีนี้หรือว่าปีหน้าต้นปีแล้วพี่ก๊อฟมองไว้จะเป็นแนวประมาณไหนอะไรเงี้ยสำหรับที่จะเสิร์ฟแฟนคลับใน TikTok ครับ
จริงๆ ตอนนี้ชอบคอนเทนต์ไทยรีมิกซ์มากๆนะครับเพราะเพลงรู้สึกว่าจังหวะเพลงไทยรีมิกซ์เนี่ยทำอะไร
อ๋อ
ก็มาเป็นไวรัลใน TikTok หมดไม่ว่าจะเป็นเพลงธรรมดาของ
ครับ
Diamond เองนะครับผมจากที่เป็นฮิปฮอปก็ฮิตไปช่วงหนึ่ง
อืม
แต่พอเอากลับมารีมิกซ์เป็นไทยรีมิกซ์มันก็กลายเป็นไวรัลไปทั่วโลกเลย ผมคิดว่าจังหวะไทยรีมิกซ์เป็นจังหวะที่น่าสนใจมากที่จะทำให้เป็นไวรัลในปีนี้
อย่าง follower ของช่องพี่ก๊อฟก็ประมาณจะ300,000แล้วเรามีอะไรแบบเสิร์ฟหรือคุยกับแฟนคลับอะไรอย่างนี้เป็นพิเศษไหมเวลาเขาเข้ามาแฟนเพลงแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ยเขามาคุยทักทายในช่องพี่ก๊อฟเวลาไลฟ์อะครับ
อ๋อ ตอนนี้ก็ช่องของผมก็เข้ามาใน TikTok FHERO ได้เลยนะครับ
ครับ
F Hero แล้วก็อยากจะฝากติดตาม TikTok ปีนี้ของช่อง F Hero ทั้งปีสนุกแน่นอนครับ
ครับจะมีเป็นแบบไปเดี๋ยวนี้มีปักตะกร้าเนอะพี่ก๊อฟ
เดี๋ยวกำลังจะทำเป็นรายการสัมภาษณ์แรปเปอร์นะ
อ๋อครับ
ไม่ใช่จะเป็นรายการแบบเพลงอย่างเดียว
เออ
นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้คอนเทนต์ของ TikTok ก็หลากหลายมากแล้วก็มีอิทธิพลกับสื่อมาก
ครับ
ๆเลยทีเดียว
อืม
ก็เดี๋ยวอาจจะทำรายการอะไรที่มันสนุกสนานให้มาก
มากขึ้น
แขกรับเชิญจะประมาณไหนอะไรยังไงครับผม
ตอนนี้น่าจะเริ่มกันที่ฮิปฮอปก่อนนะครับตอนน่าจะเริ่มกันที่แรปเปอร์ก่อน
มีแรงไว้ไหมพี่ก๊อฟ
ว่าจะทำรายการสัมภาษณ์แรปเปอร์ก่อน
ครับ
งานเพลงที่ไปทำไปต่างประเทศมาครับผมพี่ก๊อฟ
ครับ
ครับผมเป็นยังไงบ้างสำหรับเราที่ว่างานมัน
เป็นไงบ้างครับ
โอ้ปีหน้าปล่อยเยอะเลย ปีนี้กุหลาบเพลงเดียวก็จุกแล้ว
เออ
ทำให้ไม่มีเวลาไปทำอะไรแล้ว แต่ปีหน้าปล่อยเพลงกับต่างประเทศด้วยครับ แล้วก็จะมีอีกเยอะเลย
โอเคเนาะโอเคครับขอบคุณพี่ก๊อฟ
ครับ ขอบคุณมากนะครับ
พี่ก๊อฟให้น้องน้องถ่ายรูปก่อนครับ
ครับ ยินเชิญถ่ายรูปนะครับกุหลาบเลยเด้อ